สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับท่าน คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็ขอบคุณมากทุกแนวทางที่แบ่งปัน และก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอด ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ หนึ่งพฤศจิกายน เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือ เจ้านี้เวียงพิงดับหน่วยบนฝากแนวทางดาบ ดับหก ดับหก แนวทางดับหน่วยบนหกตัวเดียว ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง เจ้านี้ครับ วินดี้สิบหน่วย เจ้าวินดี้ฝากแนวทางเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง สามตัว เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลย เจ้านี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ชุดบนเจ็ดหนึ่งแปด เจ็ดสองแปด ห้าสองแปดสาม เจ็ดสี่หนึ่งแปดแปดหนึ่งสองแปดแปดสองศูนย์แปดแปดศูนย์ล่าง แปดเจ็ดเจ็ดแปดสองเจ็ดเจ็ดสองศูนย์แปดแปดศูนย์ ชุ่มต่อกันเจ้านี้ สิบหน่วย ฟังขวามือ สิบหน่วย เต็มนะเต็มนะเต็มสิบหน่วยฟังขวามือ เต็มหก ศูนย์ เจ็ดห้าสี่ เต็มศูนย์เต็มหกเต็มเจ็ดเต็มห้าเต็มสี่ใบนี้ครับดับหน่วยบน คนพันช่าง ฝากแนวทาง หก ฝากแนวทางหก ตัวเดียว สามเถียวสามเถียว แนวทางดับหน่วยบน อดีตที่แล้วก็ ผ่าน ใบนี้ครับชนพล แนวทางดับหลักร้อย ตัวเดียว ดับ ดับเก้า ดับเก้า ก็เป็นแนวทางดับหลักร้อย เจ้านี้ Run-up Run-up ฝากแนวทางศูนย์ รองหนึ่ง ศูนย์รองหนึ่ง เจ้าเก้ เจ้าเก้เจ้าคีเจ้าของแนวทาง ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน เจ้านี้ครับเจ้านี้ จะได้ฝากแนวทางคู่สองตัว หนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งหก หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด คู่สองตัว บนล่าง เจ้านี้ก็เป็นแนวทาง คู่สองตัวบนสิบหน่วยศูนย์สองสามสี่เจ็ดแปด และก็ ดับคู่หกหนึ่งหกห้าหกเก้า หนึ่งห้าหนึ่งเก้าห้าเก้า เหลือศูนย์สองสามสี่เจ็ดแปด เจ้านี้ครับ เจ้านี้ก็พิมล คนคอนถม วิ่งบนศูนย์กับแปด ชุดแปดสามศูนย์แปดห้าศูนย์ สามศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งแปด ล่างวิ่งสี่คู่ สี่ศูนย์ห้าศูนย์เก้าศูนย์ห้าสี่ เจ้านี้ก็เป็นแนวทางหลักร้อย หลักร้อยชนศูนย์ และก็ ฝั่งขวามือ ฝั่งขวามือสิบหน่วยเก้าศูนย์ห้าหกเก้าศูนย์ห้าหก ชมต่อกันเจ้านี้ สามตัวต้นห้าหกเจ็ดห้าเจ็ดเก้าห้าหกเก้า ห้าเจ็ดศูนย์ห้าหก ศูนย์ห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าหกหนึ่งห้าเก้าศูนย์ห้าเก้าหนึ่ง หกเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเก้าหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งขอบคุณมากสำหรับข้อมูล ใบนี้ครับไม่ชูนสามสูตรจับชุด ดั่งเม็ดทราย เก้าสองหก เก้าสองเจ็ด เก้าสองแปด เก้าสามหก เก้าสามเจ็ด เก้าสามแปด เก้าสี่หก เก้าสี่เจ็ด เก้าสี่แปด เก้าห้าหก เก้าห้าเจ็ด เก้าห้าแปด ศูนย์สองหก ศูนย์สองเจ็ด ศูนย์สองแปด ศูนย์สามหกนะท่านก็ไล่ไปเนาะ ช่วงต่อการเจ้านี้ครับท่านก็เป็นแนวทาง วิ่งบนล่างศูนย์กับแปดชุดสองศูนย์แปดการศูนย์สี่ สองศูนย์สองแปดศูนย์ห้า แนวทางดับสิบหน่วยบนห้า และก็ ดับคู่บนล่างสามเก้าเก้าสาม เจ้านี้ก็เป็นแนวทาง เจ้าเพชรบูรณ์ ฝากแนวทางบนหนึ่งสองห้าหนึ่งสองห้า สามตัวอดีตที่แล้วสองสามหก แนวทางใหม่นี้ก็ ฝากแนวทางหนึ่งสองห้า สามตัวเป็นแนวทางก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ที่ แบ่งปัน ช่วงต่อกันเลยเจ้านี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง บนหลักร้อยแปดหกสี่ หลักสิบศูนย์สองสามสี่เจ็ดหลักหน่วยสองแปดหนึ่งห้า ขอบคุณมากเจ้านี้ก็ ฝากแนวทางสิบหน่วยสิบหน่วย เจ้านี้ก็ สรุป สองสี่สาม สองสี่สาม สามตัว เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากสำหรับข้อมูล ใบนี้ครับท่านใบนี้ก็เป็นแนวทาง รวมชุดสามตัวเจ้าหลักร้อยและก็เจ้าใต้ฟ้า หนึ่งสามศูนย์ หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งแปดศูนย์ ห้าชุด รวมห้าชุดเป็นแนวทาง ขอบคุณมากสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับทุกท่าน ก็ สุดสุดก็มีหลุดมีถูกนะท่านก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ขอบคุณอย่างมากเจ้าของแนวทางและก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอกมินมาโดยตลอดด้วยครับนะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย คลิปนี้ก็ สรุปเพียงเท่านี้ครับท่าน เราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผมขอบคุณอย่างมากเลย